สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวซิม TOT Internet for Work นะครับ ตัวนี้ไปซื้อมาจากศูนย์บริการ TOT นะครับ ในราคา หกสิบหก บาทนะครับ ตามแพ็กเกจก็คือเราจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดนะครับ ไม่จำกัดได้เป็นเวลา สอง เดือนนะครับ ตกเดือนละ สามสิบสาม บาทนะครับ อ่า ตอนนี้ผมใส่ซิมไปในเครื่องแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีการตั้งค่าซิมครับ ไปที่ตั้งค่า การเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ไปที่เครือข่ายมือถือนะครับ ชื่อ Access Point นะครับ ตัวนี้ปุ๊บกดเพิ่มนะครับ ตรงชื่อนะครับใส่เป็น TOT สาม จี เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะครับ กดตกลงนะครับ ตรง เอ พี เอ็น ตรงนี้ให้ใส่คำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวเล็กเหมือนกันนะครับ ก็กดบันทึกครับผม ก็จะเจอนะครับ TOT Internet นะครับ พอเราเลือกให้เป็นสีฟ้าปุ๊บ เราลองดูทางด้านมุมขวาบนนะครับ เครือข่ายจะขึ้นเป็น สี่ จี plus นะครับ จากเมื่อกี้เราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เนี่ย พอ สี่ จี plus ขึ้นมาลายเด้งมาเลยนะครับ โอเคครับ เราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ เดี๋ยวผมลองไป test speed นะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค นะอันนี้ test speed ในพื้นที่บริเวณที่บ้านผมอยู่นะครับ ก็วิ่ง ดาวน์โหลดนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้า เมกนะครับ การอัปโหลด รอสักครู่นะครับ อัปโหลด ศูนย์จุดสองสอง นะครับ เหมือนอัปโหลดจะจะช้านะครับ อาจจะเป็นช่วงที่คนใช้งานกันเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบอีกรอบหนึ่งดาวน์โหลด สามสิบแปด สามสิบเก้า นะครับ สี่สิบ นะครับ อัปโหลดไม่ค่อยนิ่งนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงก็อยู่ประมาณสามเมก สองเมก สามเมก ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้อัปโหลดข้อมูลอะไรมาก ไม่ได้เป็น อ่า พวกยูทูบเบอร์ หลักๆเราเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ เล่นเกมก็ถือว่าคุ้ม เดือนหนึ่ง สามสิบสาม บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับ ที่ ที่ TOT นะครับ ทั่วประเทศ สำนักงาน TOT บอกเขาว่ามาซื้อซิมนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียว เขาจะลงทะเบียนให้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมาตั้งค่าอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเอง ไม่งั้นจะเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม